Hello everyone, this is video of Writing two uh, Unit five อันนี้จะเป็นในส่วนของ Writing ที่สอง Unit ที่ห้านะคะ on page one one nine. It's about because อ่าสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเขียนการใส่ because นะคะ Introducing reason with because ก็คือชื่อเรื่องในหนังสือเรียนเราหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะอ่า The first, let's look at the definition of this word because. Because answers the question why. It comes before the part of the sentence that gives the reason. ดูนะคะคำว่า because เนี่ยมันจะใช้ตอบคำถาม question why อันนี้เรารู้อยู่แล้ว เวลาที่เราถามคำถาม why you are late why you are late ทำไมถึงมาสาย เวลาเราตอบเราจะตอบว่า because I เป็นต้น ก็คือ because คู่กับ why why คู่กับ because ซึ่งคำว่า because เนี่ยมันจะ come before come before the part of the sentence that gives the reason แสดงว่ามันจะมามันจะวางไว้ข้างหน้า sentence ที่บอกเหตุผลหรือว่าบอกสาเหตุนะคะ For example, our homes will flood in the next big hurricane because the storms destroyed the sea wall. อ่าเราดูกันพร้อมกันนะคะอ่า sentence ของ purple นะคะ sentence สีม่วงเนี่ยบอกว่า our home เนี่ยบ้านของเราเนี่ยจะน้ำท่วม flood ก็คือน้ำท่วม จะน้ำท่วมในอีก next big hurricane ก็คือ hurricane ลูกถัดมาเนี่ยน้ำบ้านฉันน้ำจะท่วมแน่นอนเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า the storm พายุเนี่ยมันได้ทำลาย the sea wall กำแพงทะเล เอาง่ายๆก็คือคล้ายๆกับเขื่อนนะคะ เขื่อนที่อยู่แถวๆทะเลเป็นต้นนะคะ เอาดูสีม่วงบอกว่าน้ำเนี่ยจะท่วมบ้านเราในในอ่าเฮอริเคนลูกถัดมา และสีแดงบอกว่าพายุเนี่ยมันได้ทำลายเขื่อน ดังนั้นสาเหตุที่น้ำจะท่วมเพราะว่าสาเหตุที่น้ำจะท่วมเพราะว่าเขื่อนเนี่ยมันได้ถูกทำลาย ดังนั้นผลที่ตามมาน้ำก็จะท่วมแน่นอน because ก็เลยวางไว้ข้างหน้า cause cause นะคะ ในหนังสือนักเรียนมันจะเขียนว่า reason นะคะ reason ก็คือเหตุผล หรือสาเหตุที่เราคุ้นเคย effect กับ cause เหตุและผล ถ้าและ อันเนี้ย because วางไว้ตรงกลางกลางประโยค เชื่อมสอง clause เข้าด้วยกัน เชื่อมสอง clause clause สีน้ำเงินเอ่อสี sorry สีม่วง แล้วก็สีแดง ก็จะใช้ because เชื่อมสอง clause และถ้า because วางไว้ข้างหน้า วางไว้หน้า sentence นะ แล้วก็จะเอามาทั้งก้อนเหมือนเดิม ก็ because because แล้วตามด้วยประโยคสีแดงปกติ แล้วตามด้วย sentence ที่เป็น effect แต่ดูนะดูนะ ก่อนที่เราจะใส่ sentence ที่เป็น effect don't forget to put comma after the the first sentence อย่าลืมใส่ comma ไว้ประโยคแรกก่อน sentence แรกที่มันเป็น cause สรุปง่ายๆคือถ้า because because จะวางไว้หน้า cause ถ้ามันวางไว้ตรงกลางก็เชื่อมประโยคปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มัน because วางไว้หน้า ขึ้นต้นประโยค แล้วเราจะใส่ effect sentence ที่มันเป็น effect ให้เราใส่ comma ก่อน because วางไว้ตรงกลางไม่ต้องใส่ comma แต่ถ้าเกิดวางไว้ด้านหน้าต้องใส่ comma ก่อนแล้วค่อยตามด้วย effect โอเคไหม เพื่อความเข้าใจมากขึ้นให้นักเรียนสามารถเขียนตามที่ครูโชว์ในสไลด์ได้เลยนะคะ เอาง่ายๆก็คือถ้า because อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนะ because อยู่ตรงกลาง ข้างหน้าจะเป็นอะไร ด้านหน้าจะเป็น effect ด้านหน้าจะเป็นผล ดังนั้นข้างหลังจะต้องเป็นอะไร เป็น cause แต่ถ้า because อยู่ด้านหน้า because อยู่ด้านหน้า อันนี้จะตามเป็นอะไร เห็นสีฟ้าไหม The blue sky is cause อ่า ด้านหน้าก็จะเป็น cause แล้วด้านหลังก็จะเป็น effect มันสลับกันเห็นไหมคะ และถ้า because มันอยู่ด้านหน้า สิ่งที่จะแยกสองประโยคนี้ออกจากกัน ก็คือ comma ให้เราไฮไลท์ไว้เลยนะคะ ในหนังสือของเราก็มีนะ อ่ะ โอเค everyone look at exercise one on page one one nine เดี๋ยวดู exercise ที่หนึ่งแล้วทำพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย read the following paragraph written by a student then answer the questions below เออเขาบอกให้เราเนี่ยอ่าน paragraph ทั้งหมดนี้ จากนั้นให้ตอบคำถาม ตอบคำถามในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ในหนังสือเรา ถ้าใครไม่มีหนังสือก็เดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่น before you read the this paragraph I would like you to circle the time words อยากให้เราเนี่ยวงกลม time words ซึ่งเราเรียนก่อนหน้านี้แล้วเรื่องนี้ แต่ไม่ใช่ time word ปกติ เป็น time words ที่บอกลำดับเวลา เป็น transition word บอกคำที่บอกลำดับเวลาก็จะพวก first second third finally next day โอเคไหม ดังนั้นเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันนะคะ วงกลมคำแรกก็จะเป็น first second third and finally อ่ะ อันนี้เป็นบอกลำดับเหตุการณ์ ต่อมาเมื่อกี้เราเรียนในส่วนของ because ดังนั้นให้เราวงกลมซิมันมี because ตรงไหนบ้าง และอ่าอันนี้คือที่มีในอันนี้นะคะ สังเกตไหมว่ามันมี because of กับ because ปกติอ่า because กับ because of ส่วนใหญ่แล้วนะ ส่วนใหญ่เลยนะ ปกติแล้วเขาจะใช้ because แล้วตามด้วย sentence ตามด้วย sentence นะ ปกติเลย แต่ถ้าเกิดเป็น because of ส่วนใหญ่แล้วจะตามด้วย phrase ที่มันไม่ใช่เป็นประโยคสมบูรณ์อะเช่น because of you อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็น because เนี่ยมันจะตามด้วย sentence ที่มันสมบูรณ์ เช่นตัวนี้ the temperature of the ocean is becoming warmer อะไรประมาณนี้ ก็คือมันจะเป็น เป็น sentence มาให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ่ะสำหรับ the title is hurricanes อ่า title มาเลย hurricane ดังนั้นเรื่องนี้จะต้องเกี่ยวกับพายุ hurricane แน่นอน เอา Let's look at the first sentence. Hurricanes are huge storm with strong winds and rain. Hurricane เนี่ยมันเป็นพายุขนาดใหญ่ที่มีลมแล้วก็ก็คือมีทั้งลมแล้วก็ฝนตก and they are a major problem when I live อ่ะคนที่เขียนเนี่ยบอกว่าซึ่งเฮอริเคนเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักเลยนะ major เนี่ยปัญหาหลักของที่ที่ฉันอยู่เลยนะ There are several reasons why อืม มันมีแบบหลาย ๆ เหตุผลเลยอะอันดับทำไมมันถึงแบบทำไมมันถึงเกิดอันนี้ขึ้น First, global warming, it's making hurricanes happen more often. อันดับแรกเลยเนี่ยโลกร้อนภาวะโลกร้อน global warming เนี่ยมันทำให้เฮอริเคนเนี่ยเกิดขึ้น more often ก็คือบ่อยขึ้น We usually to have uh, sorry we used to have a hurricane every few years and now we have one every year. หมายความว่าไง หมายความว่าเราเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราเคยมี used to ก็คือเราเคยมีเฮอริเคนในทุกๆ สองถึงสาม ปี แต่ตอนนี้ we have one every year เรามีแบบ แต่ทุกวันนี้ก็คือมีมีมีทุกปี แต่ก่อนเนี่ยสองสามปีมีครั้ง แต่ทุกวันนี้ก็คือทุกๆปีเลย เหตุผลอันที่สอง The hurricanes are becoming more powerful. อันที่สองก็คือ hurricane เนี่ยมันเป็นยังไง มันมีกำลังมากขึ้น เพราะอะไร hurricane เนี่ย get their energy ได้รับพลังงานจาก warm ocean waters ก็คือน้ำกระแสน้ำมหาสมุทรที่มันอุ่นขึ้น ทำให้พายุเฮอริเคนเนี่ยมีกำลังที่แรงมากขึ้น because the temperature of the ocean is becoming warmer เพราะว่าอุณหภูมิของมหาสมุทรที่มันเพิ่มขึ้น เฮอริเคนเนี่ยก็จะต้อง have more energy อ่ะเอาง่ายๆก็คืออุณหภูมิของมหาสมุทรเพิ่มขึ้น อ่าอุณหภูมิพลังงานของเฮอริเคนก็มากขึ้นไปด้วย This make their wind stronger and the rain heavier ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้ทั้งลมและก็ฝนเนี่ยมันรุนแรงขึ้น The third อันที่สามก็คือ because of change the weather patterns ก็คือเพราะว่าการเปลี่ยนของรูปแบบของสภาพอากาศนี่ก็คือสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลง Hurricane เนี่ย are last lasting longer หมายความว่ายังไง มันก็คือ เฮอริเคนในเมื่อสภาพอากาศมันเปลี่ยน ดังนั้นเฮอริเคนเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นยาวนานมากขึ้น because the last longer และเพราะว่าการที่มันเกิดขึ้นนานมากเนี่ย there is more destruction destruction ก็คือ have the same meaning with destroyed ถ้าเป็น verb ก็คือ destroy ก็คือทำลาย เออ ในเมื่อมันเกิดขึ้นนานขึ้น ดังนั้นมันก็เลยมีความเสียหายที่มากยิ่งขึ้น สุดท้ายแล้ว finally powerful hurricanes the past two years have made our home and neighborhood unsafe สุดท้ายแล้วนะ เฮอริเคนที่มันแบบทรงพลังมากๆเลยเนี่ย ในเฮอริเคนที่มันแบบทรงพลังมากๆ the past two years เมื่อสองปีที่ผ่านมา ผ่านมาแล้ว มันก็ได้ทำให้บ้านเรือนบ้านของเราและก็เพื่อนบ้านเนี่ย unsafe ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว The storm เนี่ยได้ destroy the seawall ก็ได้ทำลายอะไร ก็คือกำแพงทะเล ก็คือเขื่อนนั่นแหละ Now our homes will flood in the next big hurricane ดังนั้นตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยจะต้องโดนน้ำท่วมแน่ๆเลยในอีกเฮอริเคนลูกใหญ่ลูกถัดมาที่จะถึงเนี่ย because of that danger เพราะว่าอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยที่น้ำกำลังจะท่วมเนี่ย my parents have decided to move somewhere safer ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยครอบครัวของฉันก็เลยต้องตัดสินใจที่จะย้ายไป somewhere คือบางที่ที่มันแบบ safer ก็คือที่มันปลอดภัยมากกว่านี้นะคะอ่ะ look at the first Look at the first question. What is the topic sentence? อ่ะ อันนี้เขาถามว่า topic sentence ของเรื่องนี้มันคืออะไร อันดับแรก ต้องถามก่อนว่า topic sentence คืออะไร topic sentence คือตัวที่บอกว่าเรื่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไร ปกติแล้ว uh, it's normally topic sentence should be at first or second paragraph ปกติแล้ว topic sentence เนี่ยมันจะอยู่ paragraph หนึ่งหรือว่า paragraph ที่สอง ใน paragraph นี้นะ This is the topic sentence ก็คือ hurricanes can are huge storm อ่า topic sentence เนี่ยก็คือพูดถึงว่า hurricane เนี่ยเป็นพายุขนาดใหญ่ที่มันแบบเกิดทั้งลมและฝน และมันเป็นสาเหตุที่แบบปัญหาหลักเลยอะปัญหาหลักๆที่ฉันแบบในสถานที่ที่ฉันอยู่อาศัยง่ายๆก็คือเฮอริเคนเนี่ยมันแบบเป็นพายุที่มามาพร้อมกับฝนแล้วก็ลม แล้วมันทำให้บ้านเรือนแบบมันเป็นปัญหากับที่ที่ฉันอยู่นะตอนนี้นะอ่ะซึ่ง there are several reasons why มันมีเหตุผลหลายๆอย่างมากมาย ซึ่งเกิดอะไรขึ้น เราไม่ต้องสนใจคำตอบข้อที่หนึ่งเราผ่านแล้ว The second question that what are three main reasons the writer gives to support the topic sentence? อ่ะอันไหนที่มันเป็น three main reason ให้เราไฮไลท์คำนี้ไว้เลย three main reason ก็คือเหตุผลสามข้อหลักๆเลยนะ ที่คนเขียนเนี่ยใช้ support topic sentence ว่ามันเกิดขึ้นยังไงว่าไอเนี่ยเฮอริเคนนี่มันเป็นพายุที่แบบขนาดใหญ่แล้วแบบมันเป็นสาเหตุปัญหาหลักๆเลยที่ฉันอาศัยอยู่ ดังนั้น keyword ให้เราดูเลยนะ อันนี้คือ guide first second third and finally ที่เราทำเมื่อกี้ เห็นยังว่าเราควรจะตอบอะไร first อันเนี้ยอันที่หนึ่ง the first one of the the first reason is global warming is making hurricanes happen more often เออ สาเหตุที่มันเกิดเฮอริเคนที่เนี่ย เพราะว่าโลกภาวะโลกร้อนเนี่ยมันทำให้เฮอริเคนเนี่ยเกิดบ่อยขึ้น อันที่สองคือ the second reason is the hurricanes are becoming more powerful มันทำให้เฮอริเคนเนี่ยมันกำแบบมีกำลังแบบมีกำลังความเสียหายแรงรุนแรงมากยิ่งขึ้น และ the third reason is because of change in weather pattern hurricanes are lasting longer อืม เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้เฮอริเคนเนี่ย มันเกิดขึ้นยาวนานยิ่งขึ้น มันก็เลยทำให้เป็นเป็นเหตุผลที่ support topic sentence อันที่หนึ่งคือตัวนี้ อันที่สองคือตัวนี้ และอันที่สามคือตัวนี้ อ่ะ ข้อต่อมานะ What words does the writer use to list the order of the three main reasons? คำอะไรที่มันมีคำไหนที่ผู้เขียนเนี่ยใช้เพื่อที่จะบอกว่า list uh, an order ก็คือลำดับเหตุการณ์ของ three main reason เราก็ได้วงกลมไปแล้วก็คือ first second แล้วก็ third ที่เราวงกลมไว้ก่อนหน้านี้ ต่อมา number four does the writer introduce additional reason with the word because เออ เขาถามว่า สิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยได้ให้ additional reason ได้ให้เหตุผลเพิ่มเติมจากจากที่สีเหลืองที่เคยไฮไลท์ไว้แล้วเนี่ย โดยใช้คำคำว่า because ใน additional reason ไหม ก็คือมันมี reason three main reason อยู่แล้ว ดังนั้นมันมี because เข้ามาเสริม มีไหม คำตอบก็คือ ดูในนี้เราได้เลย มี because อุณหภูมิเนี่ยของน้ำมันร้อนอ่าเฮอริเคนเนี่ยเกิดขึ้นมีพลังงานมากขึ้น เพราะว่าอุณหภูมิของมหาสมุทรเนี่ยมันอุ่นขึ้น มัน support ไหมอ่ามันเป็นการให้เหตุผลเพิ่มเติม อันนี้ก็ support ไหม ที่บอกว่ามันเปลี่ยน มันอากาศเปลี่ยนแปลงทำให้อันนี้มันอ่ามันเกิดยาวนานมากขึ้นเฮอริเคนเกิดยาวนานมากขึ้น เพราะว่าอะไร เขาก็บอกว่าเพราะการที่มันเกิดยาวนานมากขึ้นเนี่ยมันมีมันมีผลทำให้เสียหายทำให้เกิดการแบบการทำลายที่มากขึ้น ก็คือมัน support ซึ่งกันและกันคำตอบข้อนี้ก็เลยต้องตอบ yes อ่าเขาให้มา support ซึ่งกันและกัน ต่อมา number five What reason does the writer give for why his or her family wants to move? ทำไมเหตุผลอะไรที่นะผู้เขียนเนี่ยให้ให้เหตุผลว่าทำไมครอบครัวของเขาเนี่ยถึงต้องย้ายออกจากที่เนี่ยที่ที่เขาอยู่เนี่ย อันเนี้ยมันอยู่จำได้ไหมที่บอกว่า next hurricane อันถัดไปเนี่ย บ้านของฉันเนี่ย our home เนี่ยจะต้องโดนน้ำท่วมแน่เลยคำตอบก็คือ because of the danger of flooding in the next hurricane his parents want want to move somewhere safer อ่าเพราะว่า อ่าเฮอริเคนลูกถัดมาเนี่ยมันอันตรายมันแบบอันตรายแน่นอน น้ำต้องท่วมแน่นอนดังนั้น พวกเขาก็เลยต้องย้ายนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ exercise two it's your homework เป็นการบ้านของเรานะคะ ถ้าในหนังสือนะคะจะอยู่หน้าร้อย ร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่ามันมีข้อ หนึ่งถึงสี่ one to four ซึ่งข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีหนังสือข้อหนึ่งเขาจะทำมาให้เราแล้ว อันนี้ไม่ ง่ายๆนะคะ โจทย์คือให้เราเนี่ย join these sentences with because รวมสอง sentence นี้ ในแต่ละข้อจะมีอยู่สอง sentence เข้าด้วยกันกับ because โดยอันดับแรกเนี่ย เราจะต้องรวมสองแบบนะคะ อันดับแรกเนี่ยให้เราใช้ because join uh, join with the reason at the end of the sentence แสดงว่า เราจะต้อง เอา because เนี่ยวางไว้ตรงกลาง between two clause ก็คือสมมติถ้าสมมติ because วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้นะ ก็ ก็คือเอาเอา because วางคั่นกลางระหว่างสอง clause นั่นแหละ อันที่สองคือ use because with the reason at the beginning of the sentence แสดงว่านอกจากจะเอา because เนี่ยเชื่อมประโยควางไว้ตรงกลางแล้วยังต้องเอา because เนี่ยวางขึ้นต้นประโยคด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองลองช่วยกันสักข้อสิ อ่ะ Number one, hurricanes have more energy. The temperature of the ocean is getting warmer. E ก็คือ effect ผล C ก็คือ cause เหตุ อ่าอันนี้มีเหตุและผลจำได้ไหม because because หน้า cause because หน้า cause อ่าเราสามารถจำอันนี้ได้ cause กับ cause อยู่ด้วยกัน ผลบอกว่า เฮอริเคนเนี่ยมันมีมันมีกำลังมาก มันมี พลังงานมาก ซึ่งอุณหภูมิของมหาสมุทรเนี่ยมันอุณหภูมิของมหาสมุทรเนี่ยมัน มันอุ่นขึ้น มันอุ่นมากขึ้น ดังนั้น เวลาที่เราเขียนใส่ในประโยคนะ อันดับแรกต้องเอา effect ขึ้นก่อน ถ้า อันแรกตามที่เขาบอกนะ first เนี่ยให้เอา because คั่นกลาง ดังนั้นถ้า because คั่นกลาง because ต้องวางไว้หน้า cause อ่ะ cause อันนี้ตัว C นะ ตัว C ซึ่ง เอา effect ขึ้นก่อน effect ขึ้นก่อนแล้วทีนี้ก็ใส่ because แล้วตามด้วย อ่า cause ใช่ไหมล่ะ ต่อมา แบบที่สองก็คือ ใช้ because เนี่ย at the beginning ตอนเริ่มต้น ย้าย because ทั้งก้อนเหล่านี้ ไปไว้ด้านหน้า มาทั้งก้อนเลยก็ because the temperature of the ocean is getting warmer แล้วตามด้วย effect โดยก่อนที่จะใส่ effect เนี่ยเราก็ใส่ comma ด้วย ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ เราจะไม่เขียนแค่เอา because วางไว้แบบนี้ แต่เราต้องเขียนทั้งสองแบบ because วางไว้กลางและ because วางไว้ด้านหน้าอ่ะลองดูสักข้อสองซิ อันไหนเป็น cause อันไหนเป็น effect There are a lot of tornadoes in the central part of the U S อ่ามีทอร์นาโดเกิดขึ้นเยอะที่ตอนกลางของ U S ต่อมา The land is flat and the the air conditions create powerful thunderstorm พื้นที่มันเนี่ยราบเรียบแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยมันเป็นใจให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง อันไหนคือ cause อันไหนคือ effect อันแรกนะ อันแรกนะ ดูอันแรกนะ บอกว่าพื้นที่เนี้ย มันพื้นที่ตรงตรงเนี้ยมันเกิดพายุขึ้นเยอะ อันนี้เพราะว่าพื้นที่มันเป็นยังไง พื้นที่มันมันราบเรียบแล้วก็สภาพอากาศมันเป็นใจ ดังนั้น cause effect คือตัวบนและ cause คืออันล่าง เวลาที่เรารวมอ่ารวมอันแรกก่อนนะ แบบแรกก็คือ เราต้องใส่ because ไว้หน้าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็น cause อ่ะลองรวมประโยคนะ อันแรกคือเอา because คั่นกลาง ก็ because แล้วตามด้วย sentence ที่มันเป็น cause ข้างหน้าก็จะเป็น sentence ที่มันเป็น effect ต่อมาแบบที่สองก็คือย้าย because ไปวางไว้ด้านหน้า แล้วเอา effect ตามหลัง แต่ก่อนที่จะใส่ effect ก็ใส่ comma สรุปง่ายๆก็คือการบ้านของเรานะ งานของเราคือจะต้องเขียนทั้งสองแบบ แบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง